นัยยะสิบสี่ วิปสังอสัง เอกโวการภวะ เมื่อเป็นภวะเราต้องวิปกับกลุ่มของเขาให้ได้ก่อน เอกโวการภวะเป็นรูปอย่างเดียว องค์ธรรมเป็นรูปอย่างเดียว จตุโวการภวะเป็นนามอย่างเดียววิปได้เลยค่ะ รูปกับนามวิปกันได้เลย ส่วนปัญจโวการภวะ องค์ธรรมเขาเป็นทั้งรูปทั้งนาม รูปกับรูปเป็นไงกัน ไม่ซ้ำไม่วิปตัดทิ้ง ตัดรูปที่เป็นปัญจโวทิ้งเหลือแต่นาม นามก็คือจิตเจตสิกที่เป็นปัญจโวการภวะ ตรงนี้โลกยะบากหมดเท่านั้นเองนะ ชาติที่เหลือวิปต่อ หรือตัววิปของแม่ แม่ก็คืออุปติภวะ กุศลอกุศลกิริยา วิบากที่เหลือคือผลจิตบาท ก็ได้แค่นี้ พอมีรูปปฏิเทศเป็นรูป ก็เอามานับสงเคราะห์ได้ได้ไม่ได้ จิตกับเจเท่านั้น ก็ได้นามขันธ์สี่ อายตนะจิตเป็นมนาเจสิกเป็นธรรมา ธาตุเยอะที่สุดอยู่ตรงเนี้ย จิตเจสิกที่เป็นปัญจโวการภวะ ลืม ลืมให้เขียน ต้องเขียนนะ ต้องเขียนองค์ธรรมที่เป็นจิตเจสิก เหลือเป็นอะไรนะ รูปวิบากห้า กามวิบากยี่สิบสาม เจสิกสามห้า กามวิบากยี่สิบสามนี่แหละค่ะได้วินเจ็ด แล้วก็เจสิกที่ประกอบเป็นธรรมก็ได้แปด นับสงเคราะห์ก็ได้รูปขันธ์หนึ่งโอสิบโอสิบ นัยยะสิบเอ็ด สังสัมวิปเกหิจิ อธิโมกข์ของเราคืออธิโมกข์เจสิก นับสงเคราะห์ลงมา ถ้าขึ้นต้นด้วยสัง หรืออสังเนี่ยต้องแยกขันธ์ให้ธาตุของบทนิเทศเสมอ สังเกตดูเนาะ นี่จุดสังเกต อันนี้ถ้าขึ้นต้นด้วยสัมวิปอะไรเนี่ยไม่ต้องแยกขันธ์ธาตุของบทนิเทศ สัมวิป นะ แต่ว่าอันไหนที่ขึ้นต้นด้วยสังอสังต้องแยกขันธ์ธาตุเสมอนะคะ ระยะสิบสามก็แยก คำที่พระองค์ทรงแสดงก็คือขันธ์ธาตุเหมือนกัน เมื่อบทนิเทศเป็นสังขารก็ต้องนับสงเคราะห์สังขารด้วยกัน สังขารทั้งหมดมีห้าสิบ อธิโมกข์ประกอบตายตัว ตัดเลย จากห้าสิบก็เหลือสี่สิบเก้าเว้นอธิโมกข์ แล้วหาตัวประกอบของสังขารขันธ์เจสิกสี่เก้าให้เจอ ก็คือตัวประกอบก็คือจิตแปดเก้า เวทนาสัญญาเป็นตัวประกอบยืนพื้นของสังขารขันธ์ตั้งแต่สี่สิบไปจนถึงห้าสิบ แล้วตามด้วยองค์ธรรมของบทนิเทศนั้นๆ แล้วเอาตัวประกอบสีแดงๆเนี่ยมาแยกขันธ์ธาตุสัมปยุต นามประกอบก็ได้มีสี่ขันธ์หักสังขารขันธ์ออกไป ก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาวิญญาณ จิตแปดเก้าเป็นมนายตนะ จิตแปดเก้าเป็นวิญญาณธาตุเจ็ด สังขารขันธ์บางส่วนเนี่ยตัวแดงๆมีแต่อธิโมกข์เท่านั้นที่เป็นสังขารยกมาเลยค่ะ สังขารขันธ์บางส่วนคืออธิโมกข์เจสิก ธรรมายตนะธาตุบางส่วนก็คืออธิโมกข์เวทนาสัญญาเนี่ยยกมา สังขารขันธ์เจสิกสี่เก้าเป็นนามจิตเต็มจิตเต็มเมื่อจิตเต็มเมื่อไหร่ก็วิบคำตอบเดียวเลยค่ะรูปขันธ์หนึ่งโอสิบโอสิบบางส่วนส่วนนิด ในนั้นหนึ่งนับสงเคราะห์ได้และไม่ได้พาหิราธรรมาภายนอก ปรมัตถธรรมที่เหลือจากภายในภายในคืออะไรนะ จิตแปดเก้าประสาทรูปห้าเพราะฉะนั้นปรมัตถธรรมที่เหลือตรงนั้นมาเป็นภายลาภายนอกคือเจสิกห้าสองรูปยี่สิบสามเว้น ประสาทรูปห้าแล้วก็นิพพาน เอามานับสงเคราะห์ได้และไม่ได้ นิพพานเป็นอสังขตังคันตโตตเปตวาขันธ์ รูปยี่สิบสามเป็นรูปขันธ์เจสิกห้าสองเป็นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ได้ขันธ์สี่ อายตนะ ได้หกใช่ไหม รูปยี่สิบสามเว้นประสาทรูปห้าไปก็ในก็ได้รูปาจนถึงโผฏฐัพพาห้า
แล้วก็ธรรมา
เจสิกห้าสองสุขุมรูปนิพพานเป็นธรรมาได้หกธาตุก็ได้เท่ากันตั้งแต่รูปธาตุจนถึง
โพธธาตุ
โผฏฐัพพธาตุเจสิกห้าสองสุขุมรูปนิพพานเป็นธรรมธาตุ นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยวิญญาณขันธ์หนึ่งอายตนะได้หกแล้วไม่ได้หกก็คือเนี่ยประสาทรูปห้าก็คือจากอายตนะจนถึงกายายตนะแล้วก็มนายตนะ ธาตุได้ละหกไม่ได้สิบสองก็คือประสาทรูปห้าที่โดนเว้นไปนะก็คือจักขุธาตุจนถึงกายธาตุห้าและบวกจิตก็คือวิญญาณธาตุเจ็ดรวมเป็น สิบสอง เหนือหกสัมมิตเกหิจิสังกิริฐาเจวะโนจะกิเลสาธรรมา ถูกกิเลสทำให้เศร้าหมองเร่าร้อนแต่ไม่ชื่อว่ากิเลส องค์ธรรมก็คืออสุจิสิบสองเจสิกสิบเจ็ดเว้นกิเลสองค์ธรรมสิบตัวประกอบก็คือตัวเว้นหักกิเลสองค์ธรรมสิบแล้วเอากิเลสองค์ธรรมสิบมาแยกขันธ์ธาตุสัมปยุตกิเลสองค์ธรรมสิบ เป็นสังขารขันธ์แต่ว่าเป็นบางส่วนของบทนิเทศ หรือที่อาจารย์เคยตั้งบอกว่าคิดสัมปยุตเนี่ยถ้าบทนิเทศเป็นนามให้ตั้งหลักนามขันธ์สี่ นามขันธ์สี่แล้วหักองค์ธรรมองค์ธรรมก็คือนามขันธ์สี่ครบไม่มีขันธ์ หรือกิเลสองค์ธรรมสิบเป็นสังขารขันธ์ก็ต้องมาใส่บางส่วนแบบนี้ กิเลสองค์ธรรมสิบเป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ไม่ได้ต้องมาใส่บางส่วนเหมือนกันเพราะฉะนั้นคำตอบนี้คือสททสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุบางส่วนคือกิเลสองค์ธรรมสิบ สังกิริฐะโนกิเลสะเป็นนามนามนี้เป็นรูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุโอสิบใส่เลขหนึ่งไว้ก่อนวิญญาณธาตุมีเจ็ดดูตรงนี้ไม่ได้ต้องไปดูที่
อกุศล
อกุศลจิตสิบสองเป็นมโนวินวินเจ็ดหักหนึ่งเหลือหกเว้นมโนวินเจสิก ที่เหลือดูตรงนี้ก็ไม่ได้ต้องไปดูที่องค์ธรรมของบทนิเทศยี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ ภาพสองตั้งลบยี่สิบเจ็ดก็จะเหลือโสมนัสเจตสิกยี่สิบห้าและอย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน เหนือเจ็ดสัมมิปลักเก ตัวไหนคือเยธรรมแรก ตัวไหนคือเยธรรมะแรกอะ
วิตกเจตสิก
วิตกเจสิกวิตกเจสิก
วิตกเจสิกตัวไหนคือเยธรรมะหลัง
อวิตกกะจิตตุบาท
รูปนิพพานตัวนี้คือตัวอะไรนะ
รูปนิพพาน เตหิธัมเมหิ
เตหิ กับประธานบท
สวิตกะสวิตกเกหิธัมเมหิองค์ธรรมได้แก่สวิตกจิตห้าห้าเจสิกห้าเอ็ดเว้นวิตกตัวเว้นเป็นตัวประกอบอ่ะ ขึ้นต้นด้วยสัมประกอบกับวิตกเจสิกได้ กลับประธานบทเอาไปรวมกันเป็นสวิตกจิตุบาท ก็วิปกับ จากอะ
อวิตกกะ
จากสะก็เป็นอะอวิตกจิตุบาทตรงนี้เป็นนามอย่างเดียววิปกับนามที่เหลือใช่ไหม นามวิปรูปนามวิปนิพพานต่อ ถามว่าวิตกจิตุบาทรูปนิพพาน ไม่ประกอบขันธธาตุเท่าไหร่จิตเจรูปมาครบขันธ์ห้าเป็นนักเก อายนะก็ครบสิบสองรูปโอสิบธรรมหนึ่งแล้วก็ตรงนี้เป็นมนาครบสิบสอง ถ้าละนะแล้วคงเหลือแต่วิญญาณธาตุตรงนี้มีทวิสิบอยู่มีอะไร ทุติไปจนถึงปัญจ กี่ธาตุหกธาตุ หกธาตุ เจ็ดลบหกเหลือหนึ่งหนึ่งก็คือมโนธาตุ ระยะเก้าสัมสัมกลับเกนี่เยธรรมแรกอันนี้เยธรรมหลัง สุขินระเยนะสุขเวทนาประกอบกับสุขสาคตกายวิญญาณจิตหนึ่ง สัพพะ เจตสัพพะจิตตสานะเจสิกเจ็ดเจ็ดเต็ม แต่เมื่อเป็นสัมปยุตต้องหักตัวเองออกเสมอ หักเวทนาออกหนึ่งเหลือสัพพะหกเว้นเวทนาได้เยธรรมาหลังของนิยเก้าคือบทนิเทศสุขินสี่ถามประกอบขันธธาตุได้เท่าไหร่เอาเยธรรมาแรก มหาขันธธาตุ นามประกอบก็ได้มีสี่ขันธ์หักเวทนาขันธ์ก็จะได้ขันธ์สามคือสัญญาสังขารวิญญาณ สุขกายหนึ่งเป็นมนายตนะสุขกายหนึ่งเป็นกายวิญญาณธาตุสังขารขันธ์บางส่วนไม่มีเพราะเป็นเวทนายกอะไรทำไมธาตุบางส่วนยกอะไรสัพพะจิตตสารณะเจสิกหกเว้นเวทนา เนี่ยเก้าเหมือนกันซ้ำๆกลับเก ปีติสหคเตหิธัมเมหิองค์ธรรมคือปีติสหคตจิตห้าเอ็ดเจสิกสี่หกเว้นปีติ อันนี้องค์ธรรมเป็นทั้งจิตทั้งเจแต่ตัวนี้เป็นเจอย่างเดียว
จิตตั้งเจก็ยกมา
เป็นทั้งจิตทั้งเจตัวเว้นนั่นแหละเป็นตัวประกอบนะก็คือปีติเจสิกเป็นตัวประกอบ ทำนองเดียวกันกิเลสตรงกับเสร็จตรงนี้ ประกอบกับเยธรรมาหลังตรงนี้จะใช้องค์ธรรมของบทนิเทศเนาะ ปีติสหคตจิตห้าเอ็ดเจสิกสี่หกเว้นปีติได้ แล้วถามประกอบขันธธาตุได้เท่าไหร่เอาปีติเจสิก ดวงเดียวมาแยกขันธธาตุ ปีติเจสิกเป็นสังขารขันธ์ แต่ว่าสังขารขันธ์ยังน้อยกว่าตัวถาม ก็ต้องมาใส่บางส่วนหรือ แต่บอกว่าขันธ์เวลาคิดสัมปยุตต้องขันธ์นามประกอบก็ได้มีสี่ขันธ์ตรงนี้คือขันธ์สี่ครบสี่ลบสี่ก็ไม่เหลือขันธ์ อายตนะ ปีติเจสิกเป็นธรรมายังธรรมธาตุห้ามใส่ตรงนี้ ต้องไปใส่บางส่วน เพราะฉะนั้น คำตอบนี้คือสทท สังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุบางส่วนคือปีติเจสิกเหมือนกิเลสองค์ธรรมสิบเลย เหมือนกันคิดเหมือนกัน แต่ตั้งคนละรูปแบบเท่านั้นเอง ในยะสิบสองสัมสัมอสัม ไม่จุดใช่ปะ ลืมจุด คันเทหิธัมเมหิของธรรมคือโลโททิ ขึ้นต้นด้วยสัมปยุตโลภะประกอบในโลภะมูลจิตแปด โทสะประกอบในโทสะมูลจิตสองส่วนทิฏฐิอยู่ในเราแปดนะคะทิฏฐิสองสี่ เจสิกประกอบเต็มเต็มยี่สิบสองบวกสี่ยี่สิบสองบวกสี่เป็นยี่สิบหกแต่ว่ามีสัมปยุตเนี่ยต้องเอาตัวเองออกเสมอจากยี่สิบหกเว้นคันถาทำสามออกไปก็เหลือยี่สิบสามเป็นคันถาสามสามได้แต่เอามานับสงเคราะห์ได้และไม่ได้ จิตกับเจ ก็ได้นามขันธ์สี่ อายตนะได้สองโลภะมุจิตแปดโทสะมุจิตสองเป็นมนายตนะเจสิกยี่สิบสามเป็นธรรมายตนะธาตุก็ได้สองโลภะมุจิตแปดโทสะมุจิตสองเป็น
มโนวิญญาณ
มโนวิญญาณธาตุเจสิกยี่สิบสามเป็นธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์มีห้าได้ละสี่ไม่ได้รูปขันธ์หนึ่ง อายตนะไม่ได้โอสิบธาตุได้ละสองไม่ได้สิบหกโอสิบอีกหกเว้นมโนวิญญาณธาตุ นัยสิบวิบวิบกลับเก ถ้านัยสิบ ก็เจอพวกภวะ เออแต่แต่หนักนะ รูปภวะเป็นทั้งรูปทั้งนาม
ไม่ผูกเด้
รูปภวะองค์ธรรมเป็นทั้งรูปทั้งนาม
ป่วยเด้จะไปแล้ว วิญญาณยังมีรูปเลย
ต้องวิบกับกลุ่มเขากลุ่มเขามีกามภวะกับ
กามภาวะรูปภาวะอารูปภาวะ
อรูปภวะกามภวะเนี่ยเป็นทั้งรูปทั้งนามเหมือนกันองค์ธรรม ต้องตัดรูปที่เป็นกามภวะทิ้งเหลือแต่นามก็คือจิตเจสิกที่เป็นกามภวะส่วนอรูปภวะเป็นนามอย่างเดียววิบได้เลย
เป็นนาม
ตรงนี้โลกิยะวิบากหมดชาติที่เหลือวิบต่อหรือตัววิบของแม่นั่นแหละกุศลอกุศลกิริยาผลและจิตวิบาก วิบากที่เหลือคือผล ถ้าภวะมาแสดงนัยสิบห้ามเปลี่ยนชื่อเป็นอย่างอื่นให้ใช้ชื่อเขาเลยอะรูปภวะ เราจะเห็นว่านิพพานหายใช่ไหม รูปภวะ เป็นทั้งรูปทั้งนามครบขันธ์ห้าก็เป็นนเก อายนะถึงแม้เขาจะไม่ครบสิบสองแต่ว่าอายนะที่เหลือเป็นรูปรูปกับรูปไม่ซ้ำในวิบก็เป็นนเกเหมือนกัน ถ้าที่เหลือเป็นรูปก็ไม่ซ้ำในวิบเหลือแต่นาม ฆานะ นานาสามก็คือฆานวินชิวหาวินกายวินรูปภพรูปภวะไม่มีฆานวินชิวหาวินกายวิน นานาสามมีคำตอบเอ่อมีนิเทศเดียวเนาะ ไม่ว่าจะเป็นนัยหกส่วนวิปนัยสิบเหมือนกันค่ะนานาสามคำตอบเดียวกัน มีนิเทศเดียว ถ้าเราไปเอาตรงนี้มาหามันก็ยากยากยาก ยากนะ
ยาก
นะที่จริงแล้วตัวเนี้ยเยนามาแรกเนี่ยแหละ
หวิด หวิดเลย
เป็นตัวหาคำตอบทางขันธธาตุ
หวิดเลยอาจารย์เอาตัวบนหาเลยหวิดเลยอะ หาไม่ดีล้มเลยอะ
ยาก ยากยาก นัยแปดวิปสังนัตถิ อุปาทินนุปาทานิเยหิธัมเมหิ องค์ธรรมเดียวกันกับอะไรนะ องค์ธรรมเดียวกันกับอะไรจำได้ไหม อุปติภวะ
ปทิน
กับอุปาทินนะ
ปทินา
สามนิเทศองค์ธรรมเดียวกันนะ องค์ธรรมเดียวกันเลยโลกิยบากสามสอง
ปาทินนาธัมมา
เจตสิกสามห้ากรรมชรูปยี่สิบเพราะฉะนั้นชาติที่เหลือเป็นวิปยุต ชาติที่เหลือคือกุศลอกุศลกริยาอันนี้โลกิยวิบาก ก็จะเหลือผลตามด้วยจิตตุบาทได้เลยตรงนี้มีรูปแล้วก็ได้แค่นี้สามนาที ต่อไปสัญญีภวะ สัญญีภวะองค์ธรรมเป็นทั้งรูปทั้งนาม ทั้งรูปทั้งนามกลุ่มของเขามีอะไรอะ กลุ่มของเขามีอะไร มีอสัญญีภวะ กับเนวสัญญีนาสัญญีภวะ
เนวะ
อสัญญีภวะเป็นรูปอย่างเดียวรูปกับรูปไม่สัมไม่วิป
รูปอย่างเดียว
ตัดอสัญญีทิ้งเลยอะ เหลือแต่เนวสัญญีนาสัญญีภวะซึ่งเป็นนามอย่างเดียวนามวิปนามที่เหลือได้นามวิปรูปได้ ตรงนี้ก็โลกิยวิบากหมดเช่นกันตามด้วยชาติที่เหลือกุศลอกุศลกิริยาผลจิตตุบาทตัววิบากก็เนี่ย ที่อุปติภวะ สัมนัตถิไม่มี นัยสองกายวิญญาณธาตุยากายวิญญาณจิตสองนับสงเคราะห์ลงมาค่ะ เป็นวิญญาณขันธ์เป็นมนายนะเป็นกายวิญญาณธาตุธรรมที่พระองค์ทรงแสดงสำหรับจิตคือขันธ์อายนะเหมือนกันแต่ธาตุต่างกัน ก็ต้องนับสงเคราะห์วิญญาณธาตุหกที่เหลือจึงจะเป็นวิญญาณขันธ์มนายตนะได้เหมือนอุปนิเทศแต่ธาตุต่างกันเป็นวิญญาณธาตุหกเว้นกายวิญญาณธาตุ นัยสองถามอะไรดูตรงธาตุอสัง นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ขันธ์มีห้าได้แล้วหนึ่งไม่ได้ก็สี่ก็คือรูปเปสัญชังอายนะทั้งหมดมีสิบสองได้แล้วหนึ่งไม่ได้ สิบเอ็ดก็คือโอสิบทั้งหนึ่งธาตุทั้งหมดมีสิบแปดได้แล้วหกไม่ได้สิบสองก็คือโอสิบแล้วก็กายวิน ทั้งหนึ่ง วิญญาณธาตุทั้งเจ็ดนะคะวิญญาณธาตุทั้งเจ็ดที่แสดงในยะสองอะเยธรรมามีตัวเดียวค่ะวิญญาณธาตุหกที่เหลือ แล้วคำตอบก็คำตอบนี้เลยค่ะสี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสองคำตอบเป็น เอ่อตรงนี้ค่ะเปลี่ยนเป็นตามบทนิเทศได้เลยค่ะตรงนี้แค่เปลี่ยนแค่ตรงนี้ทีเดียว แล้วแต่บทนิเทศเป็นธาตุอะไรเป็นวิญญาณธาตุอะไร ในยะสี่ขันธ์ธาตุเหมือนกับประธานบทเยธรรมาหลังคือบทนิเทศ คันเทหิธัมเมหิ อันนี้ก็คันธะในยะสิบสองอันนี้คันธะในยะสี่ ธรรมที่องค์ทรงแสดงคือขันธ์ธาตุเหมือนกับประธานบทนะ คันธะโลโทธิ อาจารย์จะพูดตามโลโทธิ ตาม คันธะตามคันธะ ตามองค์ธรรมเขาค่ะ ขันธะคำสามเป็นสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุก็ต้องนับสงเคราะห์สังขารด้วยกันจึงจะเหมือนกันได้เนาะ สังขารมี ห้าสิบขันธะคำสามประกอบตายตัวหักเลยหักสามไปเลยเหลือสี่สิบเจ็ด แล้วเอามานับสงเคราะห์ ก็ได้สังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุได้มาบทนิเทศเยตมาหลังก็คือขันธธรรมถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธธาตุเท่าไรคำตอบก็คือสังขารขันธ์หนึ่งธรรมายตนะหนึ่งธรรมธาตุหนึ่ง ในยะสิบเอ็ดสังสัมมิตเกหิจิอิทินอิทินเรเยนะ อิทิภวะรูปเป็นรูปขันธ์เป็นธรรมายธรรมธาตุ ขันธธาตุเหมือนกันก็ต้องนับสงเคราะห์อยู่ในสุขุมรูปสุขุมรูปมีสิบหกเอาอิทธิภวะออกหนึ่งเหลือ สิบห้าเป็นอิทธิภวะรูปและจึงจะเป็นรูปขันธ์ธรรมายธรรมธาตุเหมือนกับบทนิเทศสุขุมรูปสิบห้าเป็นรูปรูปประกอบอะไรไม่มีนัตถิรูปไม่ประกอบตายตัวก็นอนสี่หนึ่งเจ็ดบางส่วนเจสิกขาบสอง ในยะสามขันธ์ต่างอายตนะธาตุเหมือน จิตตสหคูหิธัมเมหิองค์นำได้แก่ เจสิกขาบสองยติรูปสองอีกหนึ่งนิเทศคืออะไรฮะองค์นำเดียวกัน
สหภู
จิตตานุปริวัติ
จิตตานุปริวัติมีสองนิเทศเท่านั้นเนาะ ที่องค์นำเหมือนกันในยะสาม เจสิกขาบสองยติรูปสองยติรูปสองเป็นรูปขันธ์เจสิกขาบสองเป็นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ทั้งหมดนี้เป็นธรรมะธรรมธาตุ ในวงกลมก็ตัดเวทนาสัญญาสังขารสุขุมรูปทิ้งนับสงเคราะห์นิพพานมีสองนิเทศเท่านั้นที่นับสงเคราะห์นิพพาน นิพพานเป็นขันธ์ไม่ได้นิพพานเป็นธรรมะธรรมธาตุ ในยะสามถามนับสงเคราะห์ได้ก็คิดไว้แล้วก็มาเป็นตัวเลขกัน นักเกหนึ่งหนึ่ง ในยะสิบสามอสังสามิตเกหิจิ อสัญญีภวะ องค์ธรรมเดียวกันกับอะไรนะ อีกนิเทศหนึ่ง
เอกะ
เอกะโวการภวะ องค์ธรรมคือชีวิตะนวะกับกราบกราบที่มีจำนวนรูปเก้า มีชีวิตแต่รูปเป็นประธานแต่บวกอวิธิโภครูปแปดได้รูปขันธ์ อายนะได้รูปกับธรรมาธาตุได้รูปธาตุกับธรรมธาตุนี่คือรูปมีธรรมนัยสามนัยสิบสาม รูปมีธรรมได้รับสงเคราะห์จิตแปดเก้าหาตัวประกอบก็คือเจห้าสองเอาไปแยกขันธ์ธาตุสัญญาสังยุตก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาสังขารเจสิบห้าสองเป็นธรรมายธาตุสัญญาแยกยกกระแสบางส่วน ธรรมายธาตุบางส่วนก็คือเจสิบห้าสอง จิตแปดเก้าเป็นนามจิตเต็มจิตเต็มกับรูปขันธ์เป็นโอสิบโอสิบบางส่วนส่วนนี้ นัยห้าขันธ์ธาตุต่างกลับประธานบทอุเบกขินเรนะอุเบกขินสีอุเบกขาเวนา เป็นเวนาขันธ์ธรรมายธรรมธาตุเจอย่างเดียวใช่ไหมคะ
เจ
เจอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
อ่าเจอย่างเดียวมีธรรมาก็เป็นจิตแปดสิบเก้าโอสิบสองรับสงเคราะห์ลงมาเป็นโอสิบสองเป็นรูปขันธ์จิตแปดเก้าเป็นวิญญาณขันธ์โอสิบสองเป็นโอสิบจิตแปดเก้าเป็นมนายนะโอสิบสองเป็นโอสิบจิตแปดเก้าเป็นวิญญาณธาตุเจ็ดนั่นนะคะเราจะเห็นว่าขันธ์ธาตุต่างกันหมด หาปรมัตถธรรมที่เหลือเป็นเยหลัง อย่ามาดูแค่ตรงนี้ให้ดูต่อไปหาปรมัตถธรรมที่เหลือจากจิตรูปเหลือเจตสิกกับนิพพานโดยกันมาได้หมดเลย โดยการแยกเจตสิกเป็นเวทนาสัญญาสังขารนิพแล้วก็นิพพานหากนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไรคำตอบอยู่เยแรกก็คือสอง สิบเอ็ด สิบเจ็ด